สวัสดีครับทุกคนนี้เราก็อยู่ช่อง Sumet IT นะครับผมเนาะก็วันนี้ มือถือเน้นกล้องนะครับผมเนาะจากทางแบรนด์ Leica เออเนาะทุกคน ซึ่งทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าบางคนว่าเออ Leica มันทำโทรศัพท์ด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ เพิ่งรู้เรื่องยิงนะเนี่ยเออ นั่นก็คือ Leica Leitz Phone สาม นะ ถ้าอ่านไม่ผิด
ลองฟังสเปคกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเนาะทุกคนตอนนี้สเปคหน้าจอก็ให้หน้าจอมาความละเอียดสูงทีเดียวเชียวเหมือนกันนะ เป็นหน้าจอแบบ Pro AMOLED นะครับทุกคนเนาะความใหญ่อยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะความละเอียดตัวนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบคูณหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับผมนะ แล้วก็อัตราความลึกของสีตัวนี้ให้มาอยู่ที่ สิบ บิตนะครับทุกคน ส่วนสเปคของความสว่างของหน้าจอตัวนี้ให้มาอยู่ที่ สองพัน นิตนะครับทุกคนอัตรา refresh สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เลยก็ถือว่าทำการบ้านมาได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็สเปคของทางด้านกล้องเนี่ยโอ้โหจะหนักจะเต็มมากเลย แต่ขอบอกคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวตอน พูดสเปคเพิ่มเติมเราบอกให้เนาะก็กล้องหลักกล้องหลังนะครับความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านพิกเซลเนาะความใหญ่ของเซนเซอร์อยู่ที่ หนึ่ง นิ้วเลยนะทุกคน แล้วก็กล้องวัดระยะความลึกเนาะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านพิกเซลนะครับทุกคน ส่วน อีกตัวหนึ่งเป็นเซนเซอร์นะทุกคนนะเขาเรียกว่าเซนเซอร์สเปกตรัมนะ ส่วนตอนนี้นะครับทุกคนเนาะสเปคของกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดหก ล้านพิกเซลนะครับเนาะเออ ส่วนทางด้านของ ซี พี ยู ตัวนี้จะใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะครับทุกคน โอเคเข้าสู่ช่วงสรุปสเปคแล้วก็บอกสเปคเพิ่มเติมเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนเพราะมันเยอะมากเลย เออ เอาของกล้องกันก่อนนะ ตัวนี้ก็ กล้องหลักก็อย่างที่บอกผมบอกไปเนาะก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านพิกเซล โอ้โห เซนเซอร์ หนึ่งนิ้วด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ยังมีระบบโฟกัสนะเขาเรียกว่า octa-PD นะครับทุกคนใช่ มีระบบกันสั่นมาให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆ โคตรแต่เยอะ อันนี้แค่เล่าไปทั้งวันก็ไม่หมด เอาง่ายๆเออ ตอนนี้มีกล้องอ่าวัดไอไอวัดความลึกของสีต่างๆ ก็มีอ่ากล้องกล้องสเปกตรัมก็มีเอออันนี้สำหรับสายทำงานแบบ ออกแบบดีไซน์กราฟิกถ่ายที่นู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่น ง่ายๆก็อ่างานดีไซน์ต่างๆก็เออจัดไปได้เนาะ นี่ผมเอาจริงๆนะนี่ผมไม่รู้ด้านทางด้านอ่าออกแบบสักเท่าไหร่อ่ะเออไม่รู้จริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนเนาะ เออส่วนฟีเจอร์เนี่ยเยอะมากเออกล้องหน้าก็เหมือนกันนะทุกคนเนาะก็กล้องหน้าเนี่ย เยอะเหมือนกันใช่ เขาบอกมาโคตรเยอะอืมแต่ว่าตัวนี้เป็นลำโพงสเตอริโอรอบทิศทางนะเออ ก็นี่พอรู้หน่อยเออเริ่มแล้วเริ่มกลับมาฉลาดแล้วผมใช่เออแล้วก็ตอนนี้อ่ารองรับมาตรฐานแน่นอน ห้าจี นะครับผมเนาะตัว Wi-Fi เนี่ยจะมีตัว Wi-Fi อ่าแปด แปดร้อยเออ เริ่มต้นเลย Bluetooth เป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะทุกคนเนาะแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบการชาร์จไร้สายด้วยสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอเนาะเป็นแบบ พี ดี สาม ดี นะครับทุกคนใช่เนาะแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นเป็น ไอ พี หกสิบแปด แล้วก็ ห้าไอ้แล้วก็หกสิบห้านะเออมีสองตัวนี้แหละใช่เนาะส่วน Android สิบสี่ แน่นอนนะครับเนาะเออการันตีการอัปเดตซอฟต์แวร์ Android ให้ สาม ปี สาม เวอร์ชันนั่นเองใช่ ส่วนเรื่องความหนักเบานะก็อ่านี่แล้วแต่คนที่จะจับใช้เนาะครับ เออก็ที่เขาเขียนมาเนี่ยคือหนักอยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัมเนาะก็ ไม่รู้เนาะว่าสำหรับคนที่อ่าแบบผู้ชายอย่างเราเราเนี่ยเอออาจจะไม่หนักเออผู้หญิงอาจจะหนักอันนี้ผมก็ไม่รู้เขาเนาะอันนี้ต้อง ขอโทษด้วยนะนี่เรื่องจริง แล้วก็ตอนนี้นะจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นวันที่ยี่สิบเออวันที่สิบเก้านะไม่ใช่ยี่สิบพูดผิดโทษทีวันที่สิบเก้านี้แล้วนะครับทุกคนใช่ใครสนใจก็ไปจัดได้เลยนะครับผมเนาะก็ ถามว่าจะเข้าประเทศไทยไหม ไม่น่าเข้าอืม ผมว่าไม่น่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่ว่าเออผมดูดูมาเอ๊ะมันก็สวยอยู่นะเว้ยทุกคนถ้าใครสนใจอะไรเนี่ยเออเขาเรียกว่าอ่าไปหิ้วเครื่องหิ้วหิ้วมาได้เออเพราะว่าก็น่าจะดีเลยนะทุกคนเพราะว่า มันเป็นของ Leica เออเราแน่นอนว่าสำหรับ สาย creator สายถ่ายรูปอ่าอย่างเช่นแบบถ่ายรูปแต่งงานแล้วเอาไปช่างภาพ จะได้เออถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรเออผมว่าน่าสนใจนะสำหรับคนที่ เนาะ สนใจด้านกล้องก็จัดได้เนาะอ๋อลืมบอกไปตัวนี้เนาะ ไอได้รับการพัฒนาหรือว่าออกแบบพร้อมกับตัว อะไรเอ่ยทุกคนให้ทราบตอนนี้ ก็คือหัวเว่ยนั่นเองใช่อืมหัวเว่ย ร่วมกับพัฒนากันจากทาง Leica เออเปิดตัวมือถือ Leica เองงงไหมไม่งงเนาะ เออ ก็นั่นแหละก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะส่วนหน้าจอเนาะทุกคนเขาบอกว่าจะเป็นแบบเจาะรูเออก็เหมือนไอตัวซัมซุงนั่นแหละเออ กล้องเจาะรู เออนั่นแหละใช่ ฟีเจอร์แม่งโคตรเยอะเอาเรื่องจริงนะ อืม ใครสนใจก็รอจัดกันได้เลยส่วนหน้าจอในความสว่างก็ไม่ต้อง อะไรมากไม่หูตาแตกอยู่แล้วแหละ เออ ส่วนเอ่อสแกนลายนิ้วมือที่ผมบอกไปนั่นแหละเนาะรวดเร็วกว่าเดิมด้วยเนาะก็ มันมี Gen หนึ่ง Gen สองมาแล้วด้วยไง เออ ก็ต้องพัฒนาส่วน ตัว refresh rate เท่าเดิม อืม เขาบอกว่าอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้จริงๆต้องขอโทษด้วย คลิปเป็นแย่มากเลยคลิปนี้ผม โอ้ยสภาพสภาพโอ้ยแย่จัดเลยมาดิ เออ แต่ของในกล่องนี้ไม่รู้ว่าแถมมาไหมนะทุกคนนะ เออ รอรอรอกันนะผมจะมีการอัปเดตมาให้นะต้องขอโทษเรื่อง ข้อมูลไม่พร้อมอะไรไม่พร้อมตามจริงอะข้อมูลมันพร้อมแต่ผมไม่เข้าใจขอโทษครับขอโทษจริงๆครับผม โอเคนะก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเนาะเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผมเนาะเพื่อให้ถึงหนึ่งแสน subscribe ใน YouTube เพื่อหนึ่งหมื่น subscribe ใน TikTok นะครับเนาะ ก็หากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมรู้ตัวเองว่าผมผิดเยอะเลยแหละ ขอโทษจริงๆนะครับคราวอ่าคลิปหน้าทำ จะพูดรายละเอียดกว่านี้เออคลิปนี้ผมไม่เข้าใจขอต้องขอโทษจริงๆนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับนะ เน้นย้ำได้ช่วยกดติดตามกันนิดนึงนะครับนะตอนนี้ งงเหมือนกันคืออ่าผมบอกไปแล้วว่า ยอดคนดูเกิน ยอดผู้ติดตามเกิน แต่ว่ากดสร้างรายได้ไม่ได้ครับ เออ นะ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ